กระบี่มือหนึ่งด้านเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลเนี่ย เวลาเขาเลือกลงทุนเนี่ย เขาเลือกลงทุนในหุ้นเนี่ย เขาเลือกลงทุนสไตล์ไหน และก็ลงทุนยังไงบ้าง เรามาดูการลงทุนสไตล์ของคุณศิริกัญญานะครับ
นะครับที่ผ่านมาก็เคยมีออกโชว์วิสัยทัศน์บางที่ถูกถามเรื่องตลาดทุนก็ไม่ค่อยได้ตอบว่ามีวิสัยทัศน์ตลาดทุนยังไงนะ
อ่า ก็เป็นข้อสงสัย
คราวนี้มาดูพิจารณาจุดนี้เนื่องจากว่าปปชก็มีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินของนักการเมืองของผู้ที่เพิ่งพ้นตำแหน่งทางการเมืองมาล่าสุดสส รัฐมนตรีทั้งหลายที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
เช่นเดียวกันของคุณศิริกัญญาก็ปปชก็เปิดเผยออกมาก็มีส่วนสินทรัพย์ด้านอื่นๆเราไม่ได้ไปเจาะเนื่องจากช่องของเราเป็นช่องเกี่ยวกับการเงินและการลงทุนแล้วมาดูนะครับในส่วนของพอร์ตการลงทุนโดยเฉพาะพอร์ตหุ้นของคุณศิริกัญญานี่ก็พบว่ามีอยู่ทั้งหมดอยู่เจ็ดหุ้นใช่ไหมครับทีนี้
ใช่ครับ
เจ็ดหุ้นนะก็มีหุ้นอะไรบ้างครับก็มีเอเชียเสริมกิจหรือ เอ เอส เค นะครับมีอยู่
ครับ
มูลค่าณวันที่แสดงทรัพย์สินก็มีอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับแต่หุ้นตัวนี้นะเออตัวนี้ก็เป็นความเป็นเป็นอะไรที่ทำให้เพื่อนๆนักลงทุนได้เห็นนะครับว่าจริงๆแล้วหลายๆคนเข้าใจว่าการลงทุนในตลาดหุ้นต้องรวยเท่านั้นนะนี่
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าร้อย ก็ลงได้นะ
เออ นี่เขาบอกคือถือว่าเป็นพอร์ตตะมุตะมิน่ารักมากเลย
เออพอร์ตไฟน่ารักน่ารักนะครับก็
เออ
ก็หมื่นเก้าร้อยบาทแล้วดูดูหมายเลขสองที่ถืออยู่นี้ก็คือเอเชียพลัสก็คือ เอ เอส พี อ่ะพี่นิก
อา ครับ
พันเจ็ดร้อย มูลค่าก็ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะคือเงิน สี่ห้าพัน ก็ซื้อหุ้นได้นะ
เออ คือเขาเขาทำให้เราดูเลยว่า
เออนะครับ
เฮ้ย เงินเท่านี้ ด้วยเงินเท่านี้นะครับ ก็สามารถลงทุนได้แล้ว
เออไม่จำเป็นต้องรวยมากก็ลงทุนได้แล้วก็มีของโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าก็มูลค่าก็อยู่ที่
ใช่ครับ
หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบ บาทครับเออแล้วก็ตามด้วย ซี พี ออล ก็คือเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับก็ สามหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ
อา ก็ประมาณ ห้าร้อย หุ้น
แล้วก็มีธนาคารเกียรตินาคินภัทรก็คือ เค เค พี ถืออยู่สี่ร้อยหุ้นมูลค่า สองหมื่นห้าพันสามร้อย บาทครับ
อา ครับ
แล้วก็มีของ คิว เอช หรือ Quality House นะครับสาย Real Estate นะครับ สี่พันแปดร้อย หุ้นก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ
อา
บาทครับ
อา แล้วก็สุดท้าย ทิสโก้
อืม Tisco นะครับ Tisco Financial Group นะครับก็ถืออยู่สามร้อยหุ้นมูลค่า สามหมื่น บาทถ้วนเป๊ะณวันที่รายงานนะนี่คือเจ็ดหุ้นที่อยู่ในพอร์ตของคุณศิริกัญญากระบี่มือหนึ่งทางเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลพรรคการเมืองเดียวในประเทศไทยที่มีนโยบายทลายทุนผูกขาดซึ่งพอร์ตหุ้นที่ถืออยู่น้อยสุดก็คือของ เอ เอส พี
เอส พี
ถืออยู่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ บาทนะครับ
ครับ
และมูลค่ามากที่สุดก็คือ ซี พี ออล ถืออยู่สามหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า
อา
บาทนะ ซี พี ออล ก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ
ครับ
อ่านี่คือพอร์ตหุ้นสไตล์การลงทุนสไตล์น่ารักน่ารักของกระบี่มือหนึ่งทางเศรษฐกิจสาวสวยของพรรคก้าวไกลนะครับ
<chuckles> คือจริง ๆ แล้วหุ้นที่เขาเลือกมาแต่ละตัวเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ
ถ้าโดยโดยโดย fundamental พื้นฐานดีครับดีครับ
ใช่ครับ พื้นฐานดีทุกตัว
แต่ได้ดี
มีปันผลด้วย
อ่าส่วนใหญ่ปันผลดีด้วยครับ
อา ครับ ก็เป็น เป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วกันในการเริ่มต้นลงทุนนะครับ เริ่มจากพอร์ตเล็ก ๆ อย่างเงี้ยแหละ อา แล้วก็ดูพื้นฐานให้ดี อย่างงี้ถือว่าใช้ได้เลยสำหรับกระบี่มือหนึ่งของเรา
อืม อ่านะครับแต่แต่ เป็นเพื่อนรู้ก่อนนะไม่ได้มาเชียร์ให้ซื้อหุ้นตามนะ
ใช่ครับ
เออณวันที่เขาซื้อราคาไหนเราไม่รู้โอเคป่ะณวันที่เขาซื้อ
อืม
พื้นฐานปัจจัยเป็นยังไงไม่ทราบ นี้ต้องวิเคราะห์ด้วยตัวเองนี่เปิดให้ดูว่านี่เป็นบัญชีที่ปปช.เขาเปิดให้ดู เราเจาะมาดูเฉพาะเรื่องของพอร์ตหุ้นนะครับ
อ่า ให้ดูเป็นแบบอย่างในการลงทุน ส่วนหุ้นไปเลือกกันเอาเอง
อ่านะครับ
อ่า
แต่เพื่อนๆฟังแล้วคิดยังไงเห็นยังไง สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ได้ครับ แลกเปลี่ยนกันได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่าครับ ช่วยกันกด Subscribe ไปให้ถึงแสนซับเลยนะครับ
ขอบคุณครับ แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ